ทุ่มหนึ่งสองทุ่มหมดแล้วจังสิได้
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์สัปเหร่อตัวจริง
<laughs> เออ
ก่อนก่อนสิมาเป็นสัปเหร่อนี่คิดจั่งใด
บ่ได้คิดอิหยังเลย เขา
อ๋อ
กรรมการเขาหมู่ผู้ใหญ่หมู่นั้นเขาให้เป็นเลย
โอ้
เออบ่ได้สมัครใดบ่ได้สมัครบ่ได้อยากเป็นนำอืม
แล้วย้านบ่
ที่แรกมันก็ย้านอยู่
อืม
เออ ที่แรกมันก็สิย้านอยู่วันนี้พอมันสี่ห้าศพยี่สิบสามสิบศพบัดนี้มันเป็นร้อยศพแล้วนี่ร้อยศพแล้วเผาอยู่นี่นี่ร้อยกว่าศพแล้ว
อืม ก็เชื่อซื่อ
เออมันก็บ่ย้านมันก็ธรรมดาแล้วบัดนี้
เอ่อ
มันก็ธรรมดา
เวลาเราเวลาเราไปเราเราไปจับมือจับมือนั่น
ก็บ่เป็นหยังเออจับมือบ่เป็นหยังก็บอกเขาติเออบอกเขาว่าเฮามาแต่งให้เด้อว่าจั่งซี้เออมาเฮามาจัดการศพให้
บ่ จับมือจับศพ เออ เออ
เอออย่าคิดอย่าหยังก็ไปให้สุขเออไปให้สุขสบายบ่ต้องห่วงอิหยังดอกก็บอกว่าจั่งซี้มันก็
เรา เราเราต้องมีคาถาอิหยังบ่รึซื่อซื่อ
มันก็มีเป็น เออ มันก็มีคือกัน
บ่
เออ มันก็มีแต่มันบ่หลาย
อ๋อ
เฮาก็ต้องมีคาถาคือกัน เออคาถากับเพิ่นเด้อผู้ใหญ่เราเป็นคน
อ๋อให้ให้ทิดเอนเป็นคนบอก
เออ เออ เราหัวหน้าใหญ่เด้อ
อ๋อ
เออ เราเป็นสัปเหร่อใหญ่มาก่อนเฮาสิก้าวก่ายเพิ่นก็บ่ได้
เออ
เออเฮาต้องให้เพิ่นเรื่องมัดเรื่องหยังตาศอกตาสังก็แม่นเพิ่นหมด
อ๋อต้องมัดให้มันถูก <chuckles>
แม่นต้องให้มันถือก็ต้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นสัปเหร่อใหญ่เออเฮาหยังก็ต้องต้องฟังเพิ่นทุกอย่าง
อืม
คือว่าเฮามาซอยนี่คือมาซอย เฉพาะที่แรกนี่สิมาคุมแต่เครื่องเด้วันนี้มันเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วมันบ่ทันก็เลยต้องซอยกันเลยบัดนี้ มันต้องช่วยเหลือกันให้มัน
อืม
แล้วเร็วๆเออวิ่งเต้นเอาของเอานั่นก็คือไปวิ่งเต้นไปหยังนี่แหละต้องซอยกันให้มันเร็ว
อ้าวถามจริงๆครับ
หึ
เคยเคยมีแบบฝันเห็นบ่
บ่บ่บ่มี
<chuckles>
นอนหลับสบายโอ้ยบ่มีหยังอืมบ่มีหยังบ่เคยเห็นอีหยัง
บ่บ่ อืม
อยู่ปานใดมาเฮือนนี่เด้เฮือนก็อยู่ปานนี้เองนี่
อ๋อนี่เรือนเจ้าบ่
ก็มาเออเฮือนเออเฮือนลูกตัวนี้เฮือนลูกให้ลูกมาอยู่นี่มาก็บ่มีหยังเออ
อืม อ๋อตอนนั้นเรือนของ
ของตำรวจเด่น
อ๋อ
เมียตำรวจเด่นตอนนั้นมันไกลแต่ว่าเขาก็บ่ได้มาอยู่นี่ดอกมันก็อยู่นี่ก็มาหาก็บ่หยังก็บ่มีหยังเออบ่เห็นหยังดอกคันว่าเห็นก็คันว่าเห็นมันก็บ่เห็นอีหยังหรอกบอกง่ายๆคือมันบ่มีหยังดอก
อ๋อ อืม
อืมเฮาเฮ็ดด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์แล้วเฮาบ่ได้เอาอิหยังของเขาเฮาบ่ได้เออ
มันมันมันบ่คือในหนัง
เออ มันบ่คือในหนัง
<chuckles>
มันบ่คือในหนังไง
อืม
เฮาเป็นจิตอาสาอยู่แล้วเฮาซอยเต็มที่อยู่แล้ว เรื่องอิหยังเฮาก็บ่เคยเอาอิหยัง
อืม
คือจั่งซี้ที่แบบนี้นี่เออใส่หมู่เพิ่นมันก็ถวายพระหมดเออทุกอย่างทุกแนวเอออันนี้ก็แล้วแต่
อืม อ๋อแสดงว่าเราเราเราก็บ่ได้มีรายได้อิหยังหลายจากบ่อนนี้
บ่บ่บ่ได้มีรายได้อิหยังหลายเลย
เออ เออ
บ่มีหยังเลยรายได้บ่มีหยังเลย
อ๋อแล้วแต่เจ้าภาพสิให้
คันเขมรเออแล้วถ้าถ้าเขมรนี่โอ้ได้หลาย ถ้าเขมรนี่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าพันแหละเอ้า
อืม
คนหนึ่งคนหนึ่งนะอืมถ้าเขมรนี่เอาแต่สัปเหร่อใหญ่เขานี่ก็ต้องได้แล้วห้าพัน
โอ้
สัปเหร่อใหญ่เขาเขาสิมีอยู่สี่ห้ากับสัปเหร่อใหญ่อืม
แต่ของเรานี่แค่สองคน
เฮาก็สองคนเออสองคนเขาก็เขาก็ให้อยู่สองพัน
อืม
สองพันครับเขาก็พ่อใหญ่นั่นเราก็เอาไปแล้วพันห้า
อืม
ทางนี้ก็ได้ห้าร้อยเองเออมาคุ้มก็ได้ห้าร้อยเองบ่ได้หยังดอก
อ้าว แล้วค่าน้ำมันค่าหยังล่ะ
ค่าน้ำมันก็ทางวัดแหละเป็นคนออก เออแต่ว่าคาเมนนี่เขาเก็บเจ็ดพัน
อืม
คาเมนนี่เก็บเจ็ดพัน
อันนี้อันนี้ชื่อหยังเกาะ
บักปริ๊ด
อะปริ๊ด
ปริ๊ด
<chuckles>
บักใบบักปริ๊ด
อืมๆจำได้อยู่
อืม
ลูกไอ้ลูกไอ้
ลูกไอ้นั่นดิลูกไอ้ทิดอิง
เออ
อืม
ลูกก็ลูกพ่อเสี่ยวหลานพ่อเสี่ยว
อืมลูก
อ่ะส่ำนี้ก่อน